สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวโฉมสิพามาแกะกล่อง แกะกล่องอันสั่งบัวหิมะมานะจ๊ะ เราได้สั่งบัวหิมะมา บัวหิมะ แกะกล่องเบิ่งกันเลยจ้าว่าข้างในมีหยังแหน่ ได้กี่หัว กี่เหง้า ในราคา 99 บาท จักสิไปปลูกหม่องใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าอยากได้พันธุ์ จ้า อ๋อ ได้หลายหน่ออยู่ หน่อบัวหิมะพี่น้อง 99 บาทจ้ะ โอ้ย เกือบเน่า บ่เกือบแหละ เน่าแหละ พู้นนะ กำลังออกหน่อพี่น้อง สั่งตั้งแต่เดือนกันยาปีที่แล้ว จนลืมข่าว อันนี้คืออะไร ในกล่องเขาก็จะมีวิธีปลูกมาด้วยนะจ๊ะ ข้อยเป็นคนมักปลูก แต่ยังหาที่ปลูกบ่ทันได้เด้นี่ จะปลูกไว้ไหน ข้างบ้านดิ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ย้อนว่ามักกินนะพี่น้อง จ้ะ ของชอบของโปรด ไปซื้อเขาก็ได้น้อย ลองปลูกเบิ่ง ปีหน้าได้กิน จะได้กินบ่ได้กินรอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวโฉมสิพามาเบิง ต้นบัวหิมะนะจ้า นี่ต้นบัวหิมะ สาวโฉมปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วจ้า กำลังแตกใบ งามนะจ้า เดี๋ยวให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน จั่งค่อยจะเอาดินกลบใหม่นะจ้ะดินกลบเพิ่ม นี่จ้ะ อยู่อุดรกับปลูกได้เด้อจ้า อันนี้สาวโฉมปลูกอยู่อุดรจ้ะ แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งหัวนะจ้ะว่าจะลงหัวบ่ เขาบอกว่า8 เดือนนะจ้ะจังจะได้เก็บหัว สาวโฉมก็ทดลองปลูกเบิ่งว่ามันจะมีหัวให้กินบ่จ้ะนี่จ้ะ ก็ได้สั่งมาหลายหลายเหง้าอยู่จ้ะ กำลังปลูก กำลังงามเลยจ้ะจ้ะ คือจังคือใบฝรั่งเนาะจ้ะ คือจังใบฝรั่งเลย ใบเขาจะมีขนนิดๆ นี่จ้ะอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็แมน นี่ อันนี้ฟ้าทะลายโจร เกิดอยู่นำกัน อันนี้ใบหูเสือได้จ้ะนี่ คล้ายกันบ่ บ่คล้ายดอกนะนี่ใบยักษ์ๆ นี่ กะปรากฏว่าเกิดทุกเหง้าจ้ะ ปลูกแจมๆกันกับผัก นี่จ้ะ เก็บผักออกแล้วก็จะ ปลูกบัวหิมะต่อ ผสมผสานกันจ้ะ อันนี้เหง้าเดียวจ้ะ เหง้าเดียว แตกขึ้นมาหนึ่งต้นสองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้นทั้งพี่ ห้าต้นจ้ะ ไม่รู้ว่าจะแยกได้อีกบ่ เบิ่งกันชัดๆจ้ะต้นบัวหิมะ เกิดง่ายจ้ะ อันนี้ปลูกครั้งแรกเลยจ้ะเพิ่งเคยปลูก เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะตอนเขาใหญ่ กว่านี้ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งจ้า ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า